นางเอกสาวทำทัวร์ลงอีกรอบแล้วล่ะค่ะ เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักกับเธอคนนี้อย่างแน่นอนสำหรับมิวนิษฐา เธอเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการแสดงภาพยนตร์โฆษณาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ และการถ่ายแบบนิตยสารต่างๆ ได้มีผลงานละครโทรทัศน์เรื่องแรกคือ ละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายปวรรุจโดยรับบทเป็นหม่อมเจ้าหญิงวรรษาอรุณรัตน์หรือหญิงแต้ว และมีชื่อเสียงโด่งดังจากบทบาทหนูนาในละครเรื่องตามรักคืนใจและบทนุ้ยในภาพยนตร์เรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว ซึ่งปัจจุบันเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวี 4 ช่อง 3 ด้านความรักได้สมรสกับธราพุทธ คูหาเปรมกิจทายาทธุรกิจค้าขายทองคำแท่ง ล่าสุดกลายเป็นดราม่าที่ยังมีหลายคนพูดถึงกันอยู่สำหรับประเด็นของนางเอกสี่มอม้า มิ้นท์ ใหม่ มิว และมากกี้ ก็ได้ทำคอนเทนต์เมาส์เพื่อนดาราในวงการบันเทิง และหวยกลับไปออกที่เบลล่า นางเอก ซึ่งถูกโจมตีอย่างหนัก มีทั้งขุดคลิปและขุดภาพแต่เบลล่าเอง เธอก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้ถึงประเด็นที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด และแล้วกระแสตีกลับไปที่นางเอกสี่มอม้า ล่าสุดมิวนิษฐาเธอได้ออกมาเคลียร์ดราม่าที่เกิดขึ้นว่า มิวเองก็รู้สึกเสียใจ ยืนยันไม่ได้มีเจตนานินทาใครแต่อย่างใดค่ะ เราจับฉลากคำถามนั้นได้เราก็ต้องขอโทษจริงๆที่บุคคลอื่นถูกโยงทำให้เกิดความเสียหาย มิวน้อมรับความรับผิด ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนในเรื่องของการพูดที่ต้องระวังมากขึ้นค่ะ ซึ่งหลังจากที่ชาวเน็ตฟังสัมภาษณ์ของมิวแล้วหลายคนต่างบอกว่าทำไมมิวไม่พูดไปเลยว่าขอโทษเบลล่า เพราะเบลล่าโดนโยงเรื่องนี้เต็มๆค่ะ หรือบางคนบอกว่าชาวเน็ตขุดกันเอง ซึ่งในคลิปมิวก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครในคลิปเลย